สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับ เช้านี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตตามคำเรียกร้องของพี่ของน้องเนาะท่านสทเนาะ
ครับ
เพิ่นอยากเห็นงัว อ่าคู่นี้นะครับที่ท่านสทเอาเขามาใหม่นะครับ รับสายบ่บาดบ่ไหวเมื่อวานท่านสทฟังหมอลำเบิดมือ <laughs> อ่าผู้ใดที่พลาดหวังจากอ่าคู่ที่แล้วเนาะท่านสทเนาะอุ้ยตอบรับดีแห้งนะครับงัวเพิ่นงามนะครับเนาะ มื้อนี้ท่านสทสิเปิดสองสาวมาใหม่ครับโตแรกนี่ท้ายสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงบ่ท่าน หนึ่งร้อยสี่สิบแม่นบ่ครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบแข้งขาใหญ่
บอกครับร้อยสี่สิบครับประมาณ ครับ
เรื่องสีหายห่วงพี่น้องว่าไม่ตกถังสีมา <laughs> แดงดีบ่มีตกครับสีแดง แดงองค์ตรงเลยครับเป็นออกแบบเอ่ออย่างไรฮะ เม็ดบักขามแม่นบ่
ครับ
เม็ดบักขามขั่ว
แตงกินนู่นโอ้ย
แดงแมงกีนูนเออแม่นแม่นพี่น้อง แดงแม่ปัจจิมีแมงกีนูนสีเหลืองคือ <laughs> กินนูนอีหยังบอกอีกได้อหวานนี่ เกือบเป็นเม็ดบักหวานนะท่านเนาะ แดงบักหวานน่ะล่ะพี่น้องซ้ำปื้อๆเลยครับแข้งขาใหญ่ ข้อสร้างงามพี่น้องเมืองที่ล่ะอุ้ยข้อสร้างงามนะเรื่องกระชับ ท้ายเดี๋ยวบ่าวจูนที่ผ้าเบิงท้ายโอ้ยขี่งัวหลายเดี๋ยวแถวนี้ <laughs> โค่นหางเปเลดเฟดสีนี่หายห่วงพี่น้องอุ้ย แข้งขาบ่ทกบ่ถอนนะท่านเนาะ
บอกครับ
บ่มีทกบ่มีถอนแน่นอนครับเรื่องนี้บ่น่าถามค่ายท่านสอท่อ <laughs> เพราะว่าถ้าบ่งามเพิ่นบ่เอาเข้าโอ้ยเบิ่งเนี่ยหน้าเพิ่นหวานคลิปหูดำออกโบดพี่น้องอายุจักเดือนละท่านสอท่อ
อายุสิบสามเดือนครับ
ฮะ
สิบสามเดือนครับ
สาวน้อยบ่
ครับ
มาผู้ใหญ่แท้โอ้ยเสียงมาพ่อแม่นี่เพิ่นนี่ใหญ่เติบอยู่เด้แม่สาวนี่
แม่เพิ่นนั่นเพียงเพียงหัวผมครับ
แม่นบ่
ครับ แม่เพิ่นนี่เก็บร้อยเจ็ดสิบเด้
สิบ่ โอ้ยแต่ว่าง่วนนี่สิใหญ่ไปหนาอยู่นะครับเนาะเพราะว่าข้อสร้างเพิ่นก็ใหญ่นะครับข้อสร้างใหญ่บ่พออ่าเคยหยังเฮือท้องน้ำบ่
ครับ ครับ
อ่าท้องน้ำก็ยังเหลือหลายพี่น้องใหญ่หนาไปหนาครับงัวแม่นี่ เปิดไว้เท่าใดครับนี่
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวบ่าวจูนจะให้เบิ่งหลังครับ หลังเปเลดเฟดพี่น้อง โอ้ย เล็บงามนะครับ ข้อสร้างงามหน้างาม จักสิว่าจังได
ยืนไหมลูก
เออมายืนไม่แน่ลูกยืนไม่ไม่แน่ไอ้เพิ่นยืนไม่นะท่านสอทอ
นะ เออ
อุ้ยท่านี่ล่ะพี่น้องอยากเห็น <laughs> บ่าวจูนก็อยากเห็นท่านี่แหละครับ
แนมกล้องลูกแนมกล้อง
เออแนมกล้องแน่โอ้ยงามครับงามงามท่านี่สุดยอดเลยครับคุณเนาหนังหนาครับหนังหนาทรายใหญ่ โค่นหางใหญ่เปนะครับพ่วงหางงามยาว เกือบหอดพื้นเนาะ โอ้ยสุดยอดครับเครื่องดำพี่น้อง อันนี้จอมืดเลย <laughs> เออพอดีมันยังเศร้าอยู่พี่น้องเออแดดมันบ่ได้อยู่กลางหัวครับอ่าทายางงามโอ้ยสุดยอดครับแม่นี่เจ็ดหมื่น
เจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดพันบาทเพราะพอดียางใส่แดดบ่าวจูนสิผ้ายางเบิงเบิงหางพี่น้องเบิงที่หางเปเลดเฟดเลยครับงามแห้งสีนี่หายห่วงครับ โอ้มาตรฐานท่านสอทอ แม่นี่หายห่วงนี่คือแม่ที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าแม่ที่หนึ่งเข้าไปเบิงแม่สองครับท่านสอทอบานนี่
ครับบอกชื่อเพิ่นกันครับ
เอ้ามีซื้อแล้วบ่
แม่นครับชื่อสาวน้องคำแก้วครับ
อ้าวตั้ง น้องคำแก้วโอ้ยบ่าวจูนก็ลืมถามน้องคำแก้วเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับโทรมาบอกว่าขอสายน้องคำแก้วแน่อ่าตอนนี้เขาห่มแล้ว เขาห่มแล้วดำเปื่อยๆเลย <laughs> สุดยอด แม่ที่สองครับพี่น้องแม่ที่สองท้ายสูงประมาณร้อยหกสิบนะครับ
มาพี่ลูก
แข้งขาใหญ่สีแดงจึงคืงพี่น้อง
นะย่างมาแน่ ย่างมาพี่เออ
โอ้ยอ่าย่างย่างใส่แดดพอดีพี่น้องเศร้านะครับตอนนี้มันยังเศร้าอยู่อ่าบ่เป็นยังครับพ่อแล้วตำนั้นละโอ้ยงามงามงาม
บ่อยากออกจากหมู่เด้เด่น
เออบ่อยากออกจากหมู่นะครับ
บ่ออกจากนอก
<coughs> สูงร้อยหกสิบบวกลบแข้งขาใหญ่ครับสีแดงจึงคืงเลยพี่น้อง งัวอายุประมาณ จักเดือน
สองปีครับสองปี
สองปีเนาะครับเนาะ
สองปีปลายนี่
งัวอายุสองปีหนังหนาพี่น้องข้อสร้างงามโอ้ยเพิ่นมีแห้งเมืองที่ละ <laughs> ถูไห้ละยืนโจลอยอยู่นะครับเบิ่งซะเบิ่งข้อสร้างพี่น้องงามแห้งนะครับงัวสองปีหน้าเพิ่นหวานครับคลิปหูดำออกโบด หลังเปเลดเฟพี่น้องหลังนาสินาสิซอกศอกกลัวอยู่เนาะท่านเนาะ เลือดบามันมาสูงนะครับเนาะ
ครับ
เลือดบามันมาสูงแข้งขาดำหน้าขาดำโอ้ยเล็บงามแห้งโอ้บนพิมพ์เพิ่นมีแห้งตาเยิ้มเลย <laughs> ง่วงไม่สองปีกลัวอ่า ไงปานนี้เพิ่นท้องหรือยังท่าน
ก็ผสมฮุตตันไว้นะครับ
ผสมฮุตตันไว้
ครับ
ผสมฮุตตันไว้อ่าใบนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวจูนสิให้เบิ่งใบนะครับ มิสเตอร์ฮูตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนะครับ มีหลอดหลอดสีฟ้าๆนี่พี่น้องผสมเมื่อวันที่ยี่สิบมกรา กำหนดคลอดสามสิบตุลาหกสามนะครับยี่สิบมกราเดือนนี้เดือนกรกฎาเนาะ เดือนกรกฎายี่สิบกว่า
นี่ หกเดือนกว่าครับ
หกเดือน แม่นบ่
ครับ
หกเดือนนะครับหกเดือนก็อีกกี่วันเอาพี่น้องนับออเดอร์บ่าวจูนตกเลข <laughs> หกเดือนนะครับประกันท้องแม่นบ่ครับแนวนี่
ครับครับรับประกันทองครับ
ประกันท้อง ประกันว่าท้องแน่นอนแต่ว่าบ่ประกันว่าตัวผู้หรือตัวเมีย <laughs>
<laughs>
เออพี่น้องบางคนว่าคือว่าประกันท้องมาสั่นเอาสิให้ประกันตัวผู้ตัวเมียนำมันก็บ่ได้แล้วท่านเนาะโอ้
แต่พัดเลี้ยงงัวมาเพิ่นว่าให้เบิ่งนมมันว่าซั่นครับ
ครับ อ่า
ถ้านมจางเนี่ยเป็นตัวผู้ถ้านมสีจุ่มๆแน่เนี่ยเป็นตัวแม่เพิ่นว่า
อ่า
อันนี้
นมจานมจาแนวใดท่านนมจุ่มกับนมจาเป็นแนวใดอ่ะบอกพี่บอกน้อง
นมมันจากออกจากกันนะครับ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งถ่ายเพิ่น
เออนมคู่ท้ายถ้ามันจากเพิ่นว่า
อันนี้นม อ่า
มันจะเป็นตัวผู้ครับ
อ่า
ถ้านมตัวจาตัวท้ายนี่จุ่มเข้าหากันเพิ่นว่ามันเป็นตัวแม่
อ๋อแบบนี้บ่จุ่ม
ครับ
อ๋อแบบนี้นมจุ่มพี่น้อง <laughs> ตามผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ครับ
เออตามผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นแนวนั้น
ตามที่ผมได้เลี้ยงงัวมานะครับ
นะครับอ่าประสบการณ์นะท่านเนาะ
ครับ
แสดงว่าตัวนี้มีโอกาสเป็นตัวแม่
ครับ
โอ้ยสุดยอดนี่คือประสบการณ์ของท่านสอทอนะครับแม่นี่ซื้อหยังเนาะซื้อเพิ่น
ซื้อสาวดอกคูณครับ
สาวดอกคูณโอ้ดอกคูณอยู่ข้างกับอัน หยังฮะ
สาวคำแก้วครับ
คำแก้วเบิ่งคำแก้วเบิ่งสีคำแก้วพี่น้องคำแก้วก็ดอกคูณยืนข้างกันง่วงงามคู่
งัวมานำกันครับงัวเกิดมานำกัน
เออเกิดมานำกัน
ครับ
ครับอยู่คอกเดียวกัน
ครับ
โอ้สมพ่อเพิ่นบ่ห่างกันนะครับน้องดอกคูณเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับน้องดอกคูณ
น้องดอกคูณนี่เปิดราคาไว้เก้าหมื่นเจ็ดพันครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
ราคาห้อง เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทโอ้ยผสมพอหุดตันไว้พี่น้องหกเดือนประกันท้อง แต่ว่าบ่ประกันตัวผู้ตัวเมียจากประสบการณ์ท่านซอท่อที่เลี้ยงงัวมาเพิ่นว่ามีความเป็นไปได้สูงสิเป็นตัวแม่ยืนงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งกันนะครับโอ้ยสุดยอดนี่พี่น้องแข้งขาใหญ่ครับนี่คือน้องดอกคูณนะครับอ้าว
ให้พี่ลูก เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งไทยเพิ่นข้างหรอบ่ครับ
ท่านซอท่อ เบิ่งอีกรอบนึงแม่นบ่
ครับ
อ่าเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาเบิ่งโอ้แดดใส่พอดีพี่น้องโค่นหางใหญ่เปเล่เฟสครับพี่น้อง ท้ายแบบนี้เคิ้นว่าเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
ครับ
ท้ายสี่เหลี่ยมพื้นผ้าใหญ่พี่น้องเหมาะแก่การเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับโค่นหางยาว โอ้เกือบหอดพื้นอู้สุดยอดงามแห้งเต้านมงามพี่น้องอ่าพี่น้องบางคนอยากเห็นเต้านมงัวให้บ่าวจูนทายเบิ่งนำเด้อว่าซั่น <laughs> นี่คือน้องดอกคูณขาบ่ทกบ่ถอนครับแข้งขางาม เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทอ่าท่านสอทอมีหยังฝากถึงพี่ถึงน้องบ่ครับนี่
ก็ฝาก เอ่อพี่น้องผู้ที่เอ่อรักงัวทั้งหลายนะครับเนาะชมรมของงัว
ครับ
เอ่อถ้าผู้ใดพลาดคลิปนี้ผมว่าจะเสียใจไปอีกโดนนะครับเพราะว่างัว
<laughs>
อ่ารู้สึกว่าเป็นพิเศษก็ทุกคลิปนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อที่นำเข้าครับผม
งามแห้ง
ครับ
เทิงไงเทิงหนา
ครับ
อ่าเป็นบามันเลือดสูงนะท่านเนาะ
ครับผม
อ่าผสมบามันเลือดสูงโดยเฉพาะแม่นี่ครับลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยพี่น้องหนาใหญ่นะครับเลิกพร้อม อ่าท้องน้ำก็ยังเหลือหลายเนาะท่านเนาะ
ครับ ครับเลี้ยงง่ายครับกินเก่งครับ
มันน่าสิ กินเก่งพร้อม
ครับเลี้ยงง่าย
เออผู้ยิ่งก็เลี้ยงได้
แมน
ว่าแต่รูปตาค่ำโอ้ยยืนเจ้ายืนตายหวานเยิ่มเลยพี่น้อง
เพราะว่างัวนี่บ่ได้บ่ได้ขุนด้วยหัวอาหารนะครับเลี้ยงด้วยหญ้าโดยตรงเลย
<laughs> ยืน ครับ โอ้
เออ
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเลี้ยง
ครับ
โอ้เสียงว่างัวนี่เพิ่นรักษาตัวเองดีเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับรักษาหุ่นดี
<laughs> พี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับอ่าที่ท่านซอท่อบอกว่าให้ฟ้าวเด้อคืออ่าความหมายคือคลิปที่แล้วเนาะที่ออกไปเมื่อวันศุกร์ตอนเย็นๆนะท่านสอท่อเนาะ
ครับ
พี่น้องโทรเขามาหลายแห้งครับท่านสอท่อก็ว่าโอ้ยงัวมันขายไปตั้งแต่ ชั่วโมงแรกเนาะท่านเนาะ
ครับ
ชั่วโมงแรก <laughs> เช้ามานั่นพี่น้องเพิ่นก็มาแต่ทางไกลมาเอาแต่เช้าเลยว่าซั่นเสียงว่าเพิ่นตื่นแต่ตีสามในเมืองทรง <laughs> มาแต่เช้าปานนั้นเพิ่นมาไกลนะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่นอนเลยครับ
เพิ่นบ่นอนเลย
ครับ
อำลำอำลำน้ำสองสาวนั่น
แม่นเพิ่นย้านบ่ทันงัวเพิ่นบ่นอนเลยเพิ่นว่า
<laughs> สุดยอดนะครับคลิปนี้พี่น้องกะฝ่าวด้วยครับเด้อถ้าสนใจก็รีบโทรมาอ่ะให้พี่น้องโทรมาหาเบอร์ได้ครับบอกเบอร์อีกรอบนึงนะท่าน
ศูนย์หกสามครับ
ครับ
ห้าสามหกแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
ศูนย์หก สาม ห้าสามหก แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับ
แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับเบอร์ท่านสทชัชวาลหรือว่าสทสวนนะครับเนาะ
ครับ
พิกัดบ้านหัวดงตำบลเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับ สำหรับคลิปนี้โอ้เดี๋ยวบ่าวจูนขอหายใจแห้งๆก่อน <laughs> เห็นง่วงงามแล้วเป็นแบบนี้เลยครับพี่น้องตื่นเต้นนะครับขอบคุณท่านสทชัชวาลเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งง่วงงามๆในเสาร์มื้อนี้นะครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนครับให้บ่าวจูนมีแห้งหาทายง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ